สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่เก้าสิบสามนะครับ รายการละสองร้อยบาทครับ สองรายการสามร้อยบาทนะครับ อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่เก้าสิบสามนะครับ รายการละสองร้อยนะครับ สองรายการสามร้อยบาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดไลค์ติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นเต่านะครับ เต่าปลดหนี้ของปู่หลิวนะครับ เต่าปลดหนี้นะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ รูปปลดหนี้นะครับ หมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จนะครับ เป็นสมเด็จเก่านะครับ หลังเป็นตาแผ่นดินนะครับนี่ครับ ออกสีเหลืองๆนะครับ นี่ละเอียดนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จปกโพนะครับ เป็นสมเด็จปกโพนะครับนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคำนะครับ เหรียญหลวงพ่อคำปีสองพันห้าร้อยเก้านะครับ วัดหนองแกนะครับ หลวงพ่อคำวัดหนองแกสองพันห้าร้อยเก้านะครับ หมายเลขห้านะครับเป็น พระวัดพับนะครับ เป็นพระผงวัดพับนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ พิมพ์สมาธินะครับนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นพระสังกัจจายนะครับ สังกัจจายเก่านะครับ สังกัจจายนะครับ นี่เจ็ดนะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเตียงนะครับ วัดเขารูปช้างนะครับนะครับ มีรอยเนื้อเกินรอยแต่งตะไบนะครับ หลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างนะครับนี่ครับล่างเป็นยันนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็น เหรียญ กรมหลวงชุมพรนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับนี่ครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับนะครับ ทำสิ่งใดให้ทำจริงนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับ เป็นแบบร้อยองค์นะครับเป็นพิมพ์ร้อยองค์เนื้อว่านร้อยองค์นะครับ ก็มี คล้ายๆมิดเกริ่งฝั่งนะครับนะครับ ฝั่งก็เป็นในเนื้อนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นขุนแผนนะครับ ฝั่งตะกรุดนะครับ เนี่ย หลวงปู่ ด้านหลังเขียนว่าติดโสวัดป่า พัฒนารามนะครับ ขุนแผนวัดป่าพัฒนารามนะครับเนี่ย ฝังตะกรุดนะครับ ด้านหน้าก็มีคล้ายพลอยนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญเก่านะครับเหรียญ วัดพุทธบาทเขาลวกครับพิจิตรนะครับ เหรียญพุทธบาทเขาลวกพิจิตรครับปีสองพันห้าร้อยนะครับเนี่ย เหรียญเก่าสภาพใช้นะครับ เหรียญพุทธบาทเขาลวกปีสองพันห้าร้อยนะครับนี่ครับ หมายเลขสิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงพ่อเปิ่นนะครับ รูปเสือนอนนะครับ ไข่ทองลงยานะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็น บอกหลวงปู่สอนะครับหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะครับ หลวงปู่สอนะครับ ยโสธรนะครับหลวงปู่สอนะครับหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะครับ สิบสี่นะครับเป็น หลวงพ่อพระไสยนะครับ หลวงพ่อพระไสยไกลทองนะครับ สิบห้าเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับลงยานะครับเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นสปาร์ต้านะครับ เลี่ยมเก่านะครับ กระไหลแล้วก็ลงยานะครับหลวงปู่หลิวนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นกันหาชาลีนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก่านะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับนะครับเลี่ยมเก่านะครับ เลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มานะครับนี่ครับ กันหาชาลีนะครับ เลขสิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ศุขนะครับ เป็นหลวงปู่ศุขในชินตะกั่วด้านหลังมีจานนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบแปดนะครับเป็นดาวนะครับ หลวงพ่อจุ่นวัดเขาสะพายแรงนะครับนะครับ เป็นดาวรูปดาวครับข้างหน้าเป็นหน้าปกด้านหลังเป็นพระปิดตานะครับ หลวงพ่อจุ่นนะครับเนี่ยครับ สวยคมชัดนะครับนี่ครับ หน้าเป็นหน้าปกนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นหลวงพ่อเปิ่นนะครับรุ่นมหาเศรษฐีนะครับเนี่ยครับ ปีสามสี่นะครับ ราคาวัดติดไว้เลยนะครับ เปิ่นปีสามสี่นะครับนครปฐมนะครับ เป็นพระผงนะครับ ยี่สิบนะครับเป็น พระกล่องเหมือนกันนะครับ หลวงปู่จำเนียรวัด สำนักสงฆ์ต้นเรียบนะครับสงขลานะครับปีสามเก้านะครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่จำเนียร สำนักสงฆ์ต้นเรียบครับปีสามเก้าครับนี่ครับอุดกิ่งนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับเป็น เป็นหลวงพ่อปานนะครับเป็นพระเนื้อดินครับ เป็นหลวงพ่อปานนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นพระสายวัดสะพานสูงนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ ลงรักนะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นหลวงพ่อเงินครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับ ยี่สิบสี่เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันครับนี่ครับ พ่อเงินครับ เดี๋ยวออกเปื้อนๆนะครับ ชุบลักเลยนะครับนะครับ ของน่าจะไปจุ่มรักนะครับนะครับ ออกดำๆนะครับ ยี่ห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะครับวัดวัดบางเฮียนะครับ ปีสองพันยี่สิบสองครับเนี่ย หลวงพ่อปานนะครับ ปีสองพันยี่สิบสองครับตัวหนังสือเด้งๆนะครับ คมๆนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางเฮียปีสองสองครับนี่ครับ ยี่ห้านะครับเป็น ผู้เผือกนะครับ วัดกิ่งแก้วนะครับ เป็นขุดสาเล็กหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นพระลีลานะครับเนื้อดินนะครับ ยี่สิบเจ็ดเป็นพระลีลาเนื้อดินนะครับ เนื้อดินเผานะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับนี่ครับคมๆสวยๆนะครับ ปีสองหนึ่งนะครับพศลึกอยู่นะครับ เหรียญหลวงปู่ขาวปีสองหนึ่งนะครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นเหรียญเจริญพรหลวงพ่อจรัญนะครับ เป็นเหรียญเจริญพรหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันพร้อมกล่องนะครับ สภาพสวยนะครับก็มีต่อโค้ดนะครับเจริญพรนะครับ ด้านหลังนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ สามสิบนะครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับนี่ครับปีสามเจ็ดนะครับ ภาพสวยนะครับ เจ็ดสิบสองปีนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับเนี่ยมี ออกลุงๆเลยนะครับนะครับ สามเอ็ดนะครับเป็น หลักเมือง ปีสี่เจ็ดนะครับขุนพันนะครับเนี่ยหลักเมืองปีสี่เจ็ด ขุนพันนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ หลักเมือง เบาๆนะเป็นเนื้อผงนะครับ หลักเมืองพร้อมกล่องนะครับ บูรณะหลักเมืองปีสี่เจ็ดนะครับขุนพันธลักษณ์รัฐเดชนะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยนะครับรายการละสองร้อยบาททุกรายการนะครับสองรายการสามร้อยบาทนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ